สวัสดีครับ วันนี้ TEE Studio ครับ มากับหุ่นเก่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ จากซีรีส์ผู้กล้านะครับ Taiyo-no-yuusha Fire Bird นะครับ ก็ผู้กล้าพระอาทิตย์ Fire Bird นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นหุ่นจากยุคนั้นเลยนะครับ อันนี้ก่อนอื่นทำไมผมเลือกชุดนี้มาให้ดูนะครับ เพราะว่าเป็นหุ่นที่ผมเคยมีตอนเด็กนะฮะ แล้วก็ได้ไม่ครบนะครับแต่ตอนเป็นผู้ใหญ่แล้วก็หามาได้จนครบวันนี้ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ จุดเด่นของเอ่อหุ่นตัวนี้นะครับ มันก็จะมีสามเมกะนะครับ ประกอบด้วยนี่ครับ Des Dragon นะครับ แล้วก็ Des Eagle แล้วก็ Des Tiger นะครับ รวมกันกลายเป็น Drias นะครับ เป็นหุ่นผู้ร้ายนะครับไม่ใช่หุ่นพระเอกนะ แต่โคตรเท่เลยนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะโชว์ความเท่ของมันให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวมาดู Des Eagle ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหลักนะครับ คือของเล่นชิ้นนี้มันคุ้มก็คือมันสามารถเปลี่ยนได้เป็นตัวสัตว์ แล้วก็เอามารวมร่างเป็นหุ่นยนต์ แล้วก็ยังประกอบเป็นยานยักษ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูกันทีละตัวเลยนะครับก่อนอื่นนะครับ Des Eagle นะฮะ ก็ตามชื่อครับ เป็นนกอินทรีนะครับ นี่ครับ ก็ขยับปีกได้นะฮะ นี่ฮะ นี่ เท้านะฮะ อย่างนี้ ขยับองศาได้ หัวก็ขยับได้ นี่ฮะ นี่ นี่ นี่ฮะนี่ฮะ Des Eagle นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น Des Tiger นะครับ เป็นเสือนะครับ อาวุธขาดที่หนึ่งนะครับ จริงๆมันมีปืนอยู่สองกระบอกตรงนี้ข้างหลัง แต่ว่ามันเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็แพงด้วยนะครับ <laughs> ก็เลยช่างมันเถอะนะ อันเดียวก็ได้นะครับ มีหางด้วยนะครับ แล้วก็ขยับได้เนี่ยฮะ ตรงขานี่นิดนึงนะฮะ ข้างหลังได้แค่หมุนแค่นี้นะครับส่วนปากนะฮะ ไม่สามารถเปิดออกได้นะครับ Des Tiger ครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้คือ Des Dragon นะครับ เป็นมังกรออกแนวก็อดซิลล่านิดหนึ่งนะฮะ มันไม่เหมือนดราก้อนเอเชียนะ จะเป็นดราก้อนของเอ่อทางฝั่งยุโรปนะฮะ มีปีกอันน้อยนิดกระจิ๋วนะครับ แล้วก็มีหางนี่ฮะ นะ ขยับได้ตรงขานี่นะฮะ งอเข่านะฮะ หมุนแขนได้ นะเปิดปากไม่ได้เช่นกันนะฮะ ปากติดแล้วขยับคอได้นิดนึงนี่ครับ โอเคนะครับก็เดสดราก้อนครับผม โอเคครับต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบเป็นยานกันนะครับ ก็คือ Drias Jet นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาอุปกรณ์เสริมออกก่อนนะครับอย่างเช่นไอ้ ปีกมังกรอย่างนี้ นะ นะก็จะได้ตัวอย่างนี้นะ นะปืนสิงโต ไม่ใช่สิปืนของเสือสิ ไม่ใช่สิงโตนะ เก็บหาก่อน นะครับ แล้วก็ แยกนะฮะ เอาขาออกนะฮะ แล้วก็หน้าอกนะฮะแกะออกมานะ แล้วก็หัวตรงนี้นะครับ นะเป็นหัวของหุ่นยนต์นะครับแกะออกมาก่อน โอเคเราได้เป็นส่วนๆแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบเป็น ซ้ายขวากันก่อนเลยนะครับก่อนอื่นนะครับ เก็บแขนนะฮะ แล้วก็พับมันเข้าหากันนะฮะ มันจะมีเดือยรับนี้นะฮะ ยืดมันออกมาอย่างนี้ มันก็ได้ครึ่งซีกนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ดึงแขนออกมานะฮะ พับแบบนี้แล้วก็ดึง นี่ นะ โอเคอันนี้ก็ เตรียมเรียบร้อยละ ต่อไปเดสดากอนนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาซ้ายกับขวานะครับ มาประกบกันนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นหนึ่งตัวแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เอาขาอินทรีมาพับอย่างนี้นะฮะ ให้ได้อย่างนี้แล้วก็ใส่ไปตรงนี้เลยนะฮะ อันนี้สลับซ้ายขวาก็ไม่เป็นไรนะครับมัน เหมือนกันนะครับ นี่ครับก็จะได้เป็นเท้าแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับมาติดอีกนิดนึงนะฮะ ตัว อินทรีนะครับเราเป็น แผงหลังนะฮะจะมีเดียวอย่างนี้นะครับเราก็เอานี่ประกบลงไป นะจะได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเอาขึ้นไปข้างบนก่อน นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวงอแขนนิดนึงก่อนอ่างอศอกนิดนึง โอเค เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาหัวอินทรีลงมา อืมอ๋อยังยังยังเพิ่งนะฮะ เราเอาหน้าอกอินทรีตรงนี้ก่อนเมื่อกี้นะฮะ เปิดปีกออกมานะครับแล้วก็ใส่ไปตรงหน้าอกนี้นะฮะ นี่นะฮะ จริงๆอย่างนี้มันก็โอเคนะเท่แล้วเนี่ย <laughs> นะครับจริงๆแล้วอย่างเงี้ยเหมือนเจ็ตการูด้าเลยนะครับของเจ็ตแมนนะ หัวนี้ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่มันไม่ใช่นะครับต้องเอาลงก่อนนะฮะ นะคือให้มันอยู่ที่หน้าอกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปมาใส่หัวเนี่ยฮะตัวนี้ ส่งไปใส่ใส่ตรงนี้นะฮะ โอเคนะฮะ อีกนิดนึงนะฮะ หันหลังก่อนนี่นะฮะ ไอตัวหัวจรวดนี่นะฮะ พับไปนะฮะ อย่างนี้ นะฮะ แล้วก็ติดเป็นแผงหลังไปนะฮะ ตรงนี้ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วอีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ปืนของไอเดสไทเกอร์มันอยู่นี่ฮะ เราเอาไปติดตรงไหนนี่จริงๆมีสองอันนะแต่ว่ามีอันเดียว อย่างนี้นะฮะ นี่ครับเรียบร้อยครับ หุ่นยักษ์ Drias นะครับเมื่อกี้ขั้นตอนอาจจะผิดไปนิดนึงครับเมื่อกี้กะจะเป็นไดจะทำเป็นยานรบ Drias Jet นะครับแต่ว่าดัน ทำเป็นหุ่น Drias ซะนั้นนะฮะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็มาดูหุ่นก่อนนะครับ จริงๆแล้วมันจะมีไอตัวปีกเดสดากอนอีกอันหนึ่งนะครับแต่เราจะใส่เป็น อาวุธอ่าเป็นโล่อย่างนี้นะครับที่แขนนี่นะฮะ นี่นะฮะ ให้เป็นโล่อย่างนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีดาบแถมนะฮะ ดาบคือตรงนี้แยกมันจะเหลือนิดนึงนะฮะ นี่แล้วก็ใส่ไปตรงนี้นะ นี่ครับเรียบร้อย ดูรูปร่าง ใช้ได้เลยสวยเลยครับถ้าเทียบกับหุ่นสมัยนั้นที่ทื่อๆนะ ดูรูปลักษณ์นะถึงแม้จะขยับขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่ว่าดูรูปทรงแล้วสวยเลยนะครับ ไม่น่าจะเป็นหุ่น ผู้ร้ายเลยนะ <laughs> ดูเป็นหุ่นพระเอกไปเลยนะครับดูใกล้ๆนะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับทั้งไหล่ ทั้งสองข้างก็จะมีหัวของสัตว์ในตำนานอยู่นะครับ ดูขลังดีนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับสวยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเป็นหุ่นอ่าไม่ใช่สิ เดี๋ยวเป็นยานรถ Drias Jet กันเลยครับผม ก่อนอื่นก็ไม่ยากนะครับ ก็คือ เอาหุ่น Drias เนี่ยอ่ามาเปลี่ยนเฉยๆนะครับ ครับ แต่ต้องปรับเปลี่ยนนิดนึงนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวคืนรูปก่อนนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ เอาหัวออกก่อนนะฮะ นะฮะ เสร็จแล้วก็เอา backpack หลังออกนะ ต่อไปก็เอาตัวหน้าอกนะฮะ แล้วก็เอาตัวข้างหลังออกนะฮะ ก็เหลือประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราพับแขนเข้าไปก่อนนะฮะ ตัวนี้จะยากนิดนึงนะฮะ แขนเข้าไปแล้วก็ เอาแขนลงมาแล้วก็ พับมันกลับขึ้นมานะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นมาข้างบนให้ได้ เออ อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ ให้มันเป็นอย่างนี้ โอเค อีกข้างทำเหมือนกันนะฮะ โอเคครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้งอขา เป็นรูปทรงอย่างนี้นะฮะ นี่นะเหมือนซูโม่ตั้งท่าอย่างนี้ นะเสร็จแล้วนะครับ เราเอาไอ้ตัวนี้นะครับ ไปใส่ตรง เมื่อกี้เราใส่ข้างบนใช่ไหมเดี๋ยวเราจะกลับไปข้างล่างอย่างนี้นะครับ เนี่ย เราก็จะกลับไปข้างล่างอย่างนี้นะฮะแล้วก็ยืดปีกออก ตรงๆอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับมา เอาหัวมันขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะ เมื่อกี้เอาตัวหน้าอกใส่ก่อนนะครับ ตัวหน้าอกก็ใส่ไปที่เดิมครับเมื่อกี้มันใส่อย่างนี้เนาะ เรากลับมาเป็นใส่อย่างนี้นะฮะ เอาปีกขึ้นก่อน นี่นะขึ้นมาก่อนนะเดี๋ยวมันจะชน นี่ครับ มันก็เป็นอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ backpack หลังนะครับ backpack หลังก็ เราก็ยืดหัวมันออกมานะครับ เป็นเมื่อกี้เป็นหางใช่ไหมอันนี้เป็นหัวยานละ ไอ้ตรงนี้มันไม่มีล้อนะครับล้อมันหายไปนิดนึงนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว สามารถ adapt ได้นะครับ ก็ไอ้ตัวนี้ยัดลงไปเลยตรงนี้นะฮะ นี่ นะฮะ อ่าแล้วก็ไอ้หัว Drias นะฮะเราใส่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ไอตัวปืนเนี่ยจริงๆมันมีสองด้านแต่ว่าผมมีอันเดียวนะฮะ มันก็ใส่ตรงนี้นะตรงมือนี่นะฮะ นะจริงๆมันมีสองอันนะแต่ผมหาเอาตัวนี้มาแทนแล้วกัน <laughs> คล้ายๆกันมันเป็นอะไรของหุ่นตัวอื่นนะ มันพอมันพอดีก็ ใส่ไปตรงนี้แล้วกันนะฮะอาจจะดูขัดๆหน่อยแต่ว่า พอถูไถไปได้นะฮะมันเป็นปืนอย่างนี้โอเค โอเคครับนี่ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Drias Jet นะฮะดูจากด้านบนนะฮะนิดหนึ่ง นี่เป็นอย่างนี้นะครับ อลังการมากนะฮะ ก็เป็นหุ่นที่มีวอลลุ่มในการเล่นเยอะนะฮะ อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะฮะเมื่อกี้มันจะเหลือตรงปีกตรงนี้กับดาบใช่ไหมฮะ ผมก็ไม่อยากให้เหลือนะฮะก็จะใส่ไป ให้มันครบๆนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะก็จะเอาดาบเนี่ยไปใส่ตรงตูดแล้วกันนะมันมีรูพอดีนะฮะตรงนี้ อ่า อ่าใส่อย่างนี้นะฮะเหมือนหางของนกนะฮะ เสร็จแล้วไอ้ตรงล้อที่หายไปเมื่อกี้ มันพอดีพอดีครับมันจะมีล็อกอยู่นะฮะเห็นไหม เนี่ย มันจะมีเดือยตรงนี้นะฮะเห็นไหมที่มันเป็น ล้ออะ ผมก็เลยเอาไอ้ตัวเนี้ย ไปเสียบได้ตรงนี้นะฮะ มันเลยเข้าล็อกพอดีเลยนะฮะ นะแป๊บนึง นะฮะมันเข้าล็อกพอดีเลย มันก็เลยกลายเป็น อย่างนี้ เห็นไหมฮะมันก็กลายเป็นปีกพอดีเลย เออ <laughs> อันนี้ก็ จะอะไรจะไม่เหลือนะครับอุปกรณ์ครบเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มาเล่นหุ่นเก่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ Drias นะครับ จอมมารนะครับ สามสับ นรกก็ได้ก็ว่าได้เพราะว่ามันชื่อว่า Death ที่แต่ว่าแปลว่าตายนะครับ โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเล่นหุ่นแบบนี้ให้ดูกันอีกนะครับ วันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปทำภารกิจต่อนะครับยังไงก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กันด้วยถ้ามีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์กันได้เลยนะครับวันนี้ TEE Studio ขอลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ